ครับ สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ผู้ นิยม แล้วก็อนุรักษ์พระสมเด็จทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอพระสมเด็จบางขุนพรหม ของที่บ้านนะครับ ที่สะสมไว้นะครับ เอามาให้ทุกท่าน ได้ชมกันนะครับผม แล้วก็ ในเบื้องต้นนะครับ ผมก็ คัดออกมาแล้วนะครับว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ จะใช่และก็ทัน สมเด็จบางขุนพรหมที่สมเด็จโตท่านได้สร้างไว้นะครับผม อันนี้ก็ หลักในการพิจารณานะ ก็จะใช้ หลักของ ธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นแล้วก็เนื้อหา แล้วก็พิมพ์ทรงที่ พิมพ์ทรงเนี่ยจะเป็นจุด มันจะเป็นจุดแรกนะครับ ที่จะใช้พิจารณานะว่า เป็น ศิลปะ เชิงช่างเดียวกันหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็พิจารณาออกมาได้ โดยเป็นพิมพ์ทรงก่อนนะครับ ว่าพิมพ์ทรงเป็นลักษณะ ช่างแกะพิมพ์เดียวกันกับทางสมเด็จวัดระฆังนะครับผม พระสมเด็จองค์นี้นะครับ ผมก็ มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ ไม่ได้ใช้แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่ นะ เป็นพิมพ์ใหญ่ มีคราบกุเกิดขึ้นมาแล้วก็ มีผิวผดคราบ หนังกระเบนเนี่ยขึ้นมานะ แล้วก็ หลายจุดที่บ่งบอกถึงเป็นธรรมชาติของกุสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาชมแล้วก็พิจารณาไล่ตามกันนะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็ ดูตรงเส้นสายก่อนนะครับ เส้นสายตัวนี้นะครับ การแกะ แม่พิมพ์นะครับ โดยที่การในการปั๊มผ้าออกมานะครับ มีความดูตื้นแต่ก็ ดูเส้นสายเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ก็คือเป็นการแกะที่ไม่ได้แกะลึกมากนะครับ เห็นไหมฮะไม่ได้แกะลึกมากแต่ว่าในส่วนของบางส่วนนี่ก็มีความคมมีความชัดนะ เห็นไหมครับผม แล้วก็มีกรอบกระจกนะฮะกรอบกระจกทั้ง4ด้าน นะ เราจะเห็นเส้นกรอบกระจกเห็นไหมฮะทางด้านนี้ก็เห็น นะ แล้วก็ ดูต่อไปนะครับก็คือ ลักษณะภายนอกเนี่ย จะดูแล้วไม่เหมือนกับเป็นพระ เพิ่งสร้างใหม่ทำใหม่นะครับ เห็นไหมครับเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักที่ไม่มีความ แบบเขาเรียกว่านะสมมาตรใช่ป่ะ มีสัดส่วนที่ไม่ได้แบบตึงเปี้ยนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยลักษณะของขอบเส้นเห็นไหมฮะ จะไม่เป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมตัดเป๊ะเลยนะ แล้วก็ บางครั้งก็มีเนื้อเกินขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยเหมือนกับว่าตอนที่ตัดลงไปเนี่ยเนื้อตรงเนี้ย ไม่ได้ขาดสนิทฮะ เห็นไหมฮะ ไม่ได้ขาดสนิทหรือเปล่าเดี๋ยวขอส่องดูแป๊บนึงนะ อ๋อเป็นลักษณะของเนื้อเศษเนื้อที่ติดขึ้นมาครับผมก็คือตอนนี้หั่นออกไปแล้วแล้วก็ตอนที่จะไป วางพระไปตากเนี่ย น่าจะไปวางทับ ไปวางโดนกับ เนื้อเกินของตรงอื่นนะครับทำให้ตรงส่วนที่ติดขึ้นมาครับ เดี๋ยวให้ดูนะเห็นไหมฮะ เนี่ย เนื้อเกิน เหมือนเป็นเม็ดที่แบบว่าอยู่ระหว่างซึ่งตรงนี้น่าจะไม่มีใครตัดเป็นอย่างนี้ได้ครับนอกจากว่า เป็นเม็ดเนื้อบางอย่างแล้วไป โดนพอดีครับก็เลยยึดติดกันไปด้วยความที่อายุ ของพระ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็จะยิ่งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็สนิทกันนะครับผม เนี่ย นี่คือเป็นสิ่งที่ผมใช้พิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหมนะ แล้วก็ตรงคราบผิวนะครับผม จะเห็นไหมฮะจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเล็กๆเล็กๆนะครับผม มีขนาดไม่เสมอกัน อยู่รวมๆกลุ่มกันขึ้นมาเห็นไหมผม แล้วก็ไอ้ตรง คราบตรงนี้ครับ คราบน้ำตาลเนี่ย คล้ายๆกับเป็นพวกคราบฟองเต้าหู้ที่เราเอามาห่อหอยจ้อกันเนี่ย เห็นไหมมีความเหมือนกับกรอบแล้วก็มีความแบบ เขาเรียกว่าไงนะโปร่งแสงใช่ไหม ความกรอบมีความโปร่งแสงลักษณะคล้ายสีน้ำตาลคล้ายๆแผ่นฟองเต้าหู้ที่เขาว่ากันนะครับผม ซึ่งไอการที่มีคราบกระเบนกับมีตรงฟองเต้าหู้เนี่ย อันเนี้ยก็เป็นลักษณะหนึ่งนะครับในการพิจารณาสมเด็จบางขุนพรหมซึ่งค่อนข้างดูง่ายเห็นไหม เนี่ยจะมีอยู่ตาม มุมต่างๆแต่ไม่ได้เป็นแบบว่าไปอยู่กระจุกใดกระจุกหนึ่งนะเห็นไหม จะสอดแทรกเข้าไปเพราะว่า เป็นธรรมชาติของ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับผม แล้วก็เนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าแม่พิมพ์สไตล์เนี่ยน่าจะเป็นแม่พิมพ์ที่ เหมือนกับว่าดูง่าย นะครับ อันนี้อาจจะเพราะว่าเราถ่ายด้วยกล้องธรรมดานะไม่ได้ใช้กล้องแบบ มืออาชีพมากแล้วทำให้ไม่สามารถ ทำให้พระองค์นี้ดูสวยเหมือนกับ เป็นพระดาราหรือว่าพระที่ลงนิตยสารได้นะซึ่งถ้าเกิดว่าเจอผู้ที่มีฝีมือการถ่ายที่ยอดเยี่ยมผมว่า พระองค์นี้จะงดงามมากทีเดียวนะครับผม นะแล้วก็อีก จุดต่อไปนะครับผิวนะครับผิวองค์เนี้ย ผมว่าน่าจะ อาจจะมีการเคยล้างมาล้างแบบน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยผมไม่ได้ล้างด้วยน้ำยาอะไรนะครับผม นะ นี่ครับผมดูจากผิวตรงเนี้ย จะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆกับว่า ผิวเปลือกมุกอะครับผม นะตรงส่วนที่แบบถูกเปิดเผย ให้เห็นเนื้อในนะจะเห็นเหมือนผิว เลื่อมๆหน่อยนึงเหมือนผิวมุกนะ ก็คือผิวยังไม่เปิดซึ่งเป็นการดีการศึกษาผิว พระโซนนี้นะ เพียงแต่ว่า อาจจะดูยากสำหรับคนที่ไม่มีความมั่นใจนะก็คือถ้าเราไปเห็นพระสภาพช้ำๆมาหรือว่าไปแบบล้างมาเยอะๆ แล้วแบบแต่งเนื้อแต่งเลยครับผม จะไม่เหมือนพระแบบนี้นะเพราะฉะนั้นต้องเป็นพระที่ไม่เคย เหมือนกับว่าไม่เคยมีใครไปยุ่งกับผิวของท่านเท่าไหร่นะเราจะเห็นพระเนี่ยเป็นผิวมุก เห็นพระท่านเป็นผิวมุกขึ้นมานะครับมีความ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมี เหมือนกับว่าสะท้อนไม่ได้ว่าสะท้อนแสงเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนฉ่ำขึ้นมานิดนึงครับผมแต่ไม่ได้ว่าฉ่ำเปียกนะ เป็นผิวมุกอะ ผิวเหมือนไข่มุก ขึ้นมานะ ในตรงส่วนที่ไม่ได้มีพวกคราบกุ ไปปกปิด นะ จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ต่อไปนะครับดูด้านข้างนะ เนี่ยผม จะมีรูเห็นไหมฮะรูเล็กๆมั่งรูใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เหมือนพวกอะไรนะรังมดอะไรพวกนี้ผมแล้วก็เราจะเห็น เหมือนมีร่องรอยของ รอยตัดนะครับ ที่มีการ ขูดโดนเม็ดมวลสาร เป็นริ้วๆทางลงมานะฮะที่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ รอยตอกสับใช่ป่ะแต่อันนี้ไม่ถึงขนาดขั้นนั้นนะเพราะว่าค่อนข้างจะโดนคราบกุ บังอยู่แต่ก็พอเห็นอยู่ นะคราบพวกนี้ผมว่ามันไม่สามารถทำได้ เนี่ยเพราะว่าเนี่ยเป็นคราบที่แบบ ฝังแล้วก็ขังอยู่ในเนื้อเลยนะ เห็นไหม ตรงนี้กระเทาะเนื้อหน่อยนึงจะเห็นเนื้อข้างในไหมผม สีขาว ออกเขียวก้านมะลินิดนึงนะ ออกตุ่นๆคล้ายๆตรงฝั่งที่ว่าเป็นผิวที่ไม่ได้โดน พวกคราบกุปกคลุมนะ เนี่ยผิวอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย เป็นผิวหนึ่งเนื้อหนึ่ง ของสมเด็จบางขุนพรหมนะของคนยุคเก่าๆเขาเล่นกันน่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แบบ แลกเปลี่ยนหรือขายกันแบบโจ่งครึ่มกันเหมือนกับว่าต้องลงหนังสือพิมพ์หรือว่าลงตามนิตยสารน่ะ เมื่อคุณไม่เคยเห็นเขาเล่นหาซื้อขายกันอย่างเงี้ยคุณก็ไม่รู้ไงว่าแบบเนี้ยคือพระแท้ ใช่ไหมแต่คุณก็จะเข้าใจว่าพระที่เขามีการซื้อขายกันแพงๆอ่ะนั่นคือของแท้ ทำให้เราอ่ะเสียโอกาส ได้พระดีๆไปนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยพระองค์ไหนที่เข้าฟอร์มหน่อยนึงเนี่ย เขาก็จะไปทำการล้างทำการเซาะพิมพ์ทำการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บอกว่าอันเนี้ยคือพิมพ์นิยม มันก็จะกลายเป็นว่า คนก็จะจดจำว่าแบบนั้นเนี่ยคือเป็นพิมพ์แท้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกไงว่าอย่างเนี้ย ถ้ามีเนื้อเก่าๆดีๆเนี่ยเขาก็ไปแกะพิมพ์เขาไปเซาะพิมพ์ให้แบบ ให้ดูไม่เหมือนคนอื่นเขาอ่ะ เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าการที่เราไปฝังใจกับพิมพ์เนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อเนื้อความเก่าเนี่ย เนื้อกับความเก่าเนี่ยได้เนี่ยคนสมัยก่อนที่เขาเล่นกันเขาก็เลยเล่นกันตรงนี้ครับ ก็เลยทำให้ว่าพิมพ์อาจจะแบบว่า มีความแบบแตกต่างกันบ้างนะแต่ก็ดูเป็นไงว่าแท้เพราะไม่งั้นนะทำไมพระครึ่งท่อนหรือพระแบบ เหี้ยนหมดเลยแบบแทบจะไม่เหลืออะไรเลยทำไมเขาถึงรู้ว่าแท้ ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาอาศัยตรงจุดนี้แหละ แต่กลับกันนะถ้าเกิดว่าไปเจอเนื้อที่แบบว่าไม่คุ้นตาเนี่ย พวกนี้เขาก็ไม่เล่นกัน นั่นแหละก็บอกว่า พระสมเด็จเนี่ย เป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์นะ ก็คือจะทำให้คนที่มีทุนน้อยเนี่ย สามารถจะได้พระสมเด็จแท้ๆได้เพียงเพราะว่า เขามีความศรัทธาแล้วก็มีความ รู้กว้างขวางนะ แล้วก็อย่างที่สำคัญก็คือความมั่นใจ เมื่อศรัทธาแล้วก็มีความรู้พอแล้วมั่นใจแล้ว ก็จะได้สมเด็จที่ราคาที่ไม่แพงนะเพราะว่าเขาไม่เล่นกันไงพิมพ์ไม่ใช่เขี่ยทิ้ง เนื้อไม่ใช่เขี่ยทิ้งอีก นะ แล้วพิมพ์กับเนื้อเนี่ยคำว่าไม่ใช่นี่คือ เหมือนกับว่าไม่ใช่การล็อกสเปคอะฮะล็อกสเปคใช่ไหม ก็เหมือนคอมพิวเตอร์ครับผมก็คือคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องก็ใช้ได้หมดนะหรือมือถือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ใช้ได้หมดนะแต่ถ้าเกิดว่าหน่วยงานรัฐจะประมูลเขาก็จะล็อกสเปคเลยว่าจะต้องมีรุ่นนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยสมมติไอ้นี่คือสมัยก่อนนะที่เขามี หัวประมูลกันนะที่เขาว่ากันนะที่ได้โต๊ะ เขาจะล็อกเลยว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นนี่รุ่นนี้เท่านั้นอ่ะ ทั้งที่ว่ารุ่นอื่นก็เป็นเหมือนกันเป็นคอมพิวเตอร์ที่สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เนี่ยครับผมเพื่อเป็นการทำให้ราคาพระเนี่ย สูง ซึ่งก็เป็นการดีนะถ้าเกิดว่า เรามีพระแบบนั้นก็โอ้โหสบายแต่ถ้าเราไม่มีพระแบบนั้นเราก็ได้พระมาบูชาในราคาที่ไม่แพงนะ ดังนั้นก็ เลยว่าอยากจะให้ พี่ๆเพื่อนๆนะที่เข้ามาชมเนี่ย ก็มีพระของตัวเองเนี่ยอยู่ในมือตัวเองเนี่ย นะ ก็มีความมั่นใจ นะ อย่าได้ไปคิดเอาราคามาเป็นตัวยุติว่าพระของเราอ่ะขายไม่ได้เลยเป็นพระเก๊เสมอไปนะ บางทีเป็นพระแท้เนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอก คนชอบไม่เหมือนกัน อย่างองค์เนี้ยสมมตินะถ้ามีคนชอบอ่ะ เขาก็อาจจะขอซื้อ 2-3 ล้านก็ได้ ใช่ไหมหรือว่าคนไม่ชอบก็จะตีว่าเก๊ทั้งที่ว่าโอ้โห ขนาดธรรมชาติอย่างนี้ ทุกอย่างก็ยังเก๊อีกอันนี้ก็ต้องยอมรับไป นะ แต่ก็ไม่ผิดหวังเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งเพราะว่าเราไม่ได้ ตั้งใจขาย เราตั้งใจแค่เอามา ให้ทุกท่านได้ชมนะแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ย มีความมั่นใจ นะว่าพระเราเนี่ย อาจจะแท้ก็ได้นะคือเรื่องแท้เก๊เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า ต่อให้เรามั่นใจยังไงเนี่ย เราก็ไม่มีใครรู้จริงหรอกว่าองค์ไหนเป็นตัวสร้างหรือว่าไม่ได้เป็นคนสร้างถูกป่ะแต่ว่าความมั่นใจที่ว่านี่หมายถึงว่า เมื่อเราศึกษามาพอสมควรแล้ว เราอ่ะก็ดูทั้งแบบศึกษาจากพระ ที่เป็นที่เขาเรียกว่าพระที่เขามาตรฐานสากลนะ กับพระที่แบบ จากบุคคลสำคัญบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยผมก็ชอบดูเหมือนกันพระของบุคคลผู้มีชื่อเสียงกับ บุคคลสำคัญเอามาเทียบดูนะ ไอ้บางทีเราก็ดีใจเว้ยดีใจว่าไง พระสมเด็จบางคนที่เป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะ ก็คล้ายๆพระเราแต่ไม่ได้ตรงกับพระที่มีมาตรฐานนะแต่ว่าพอมีชื่อเสียงปุ๊บก็กลายเป็นพระแท้ดูง่าย ประมาณนั้นนะ เราก็คิดว่ามันก็คงเป็นอย่างเงี้ยนะคนเราอ่ะ เพราะนั้นก็ เลยบอกว่าเนี่ยเป็นโอกาสดีนะถ้าเกิดว่าเราดูพระหลายๆรูปแบบนะ แล้วก็พยายามดูว่า ความเก่ากับเนื้อเนี่ยมันมีแบบไหนมั่ง เพราะบางทีเราอาจจะได้พระที่แบบ พิมพ์แบบอาจจะแตกต่างนิดนึงเข้าใจไหมแต่ว่าอาจจะเป็นของแท้ก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่เล่นกัน นะครับอย่างองค์นี้เป็นต้นเนี่ยองค์นี้ผมก็ไม่รู้ว่าตกลงว่าเขาเล่นกันหรือเปล่าหรือไม่เล่นกันหรือเปล่าแต่ว่าจากความรู้แล้วก็สิ่งที่ไปดูมาจาก พระของคนมีชื่อเสียงหลายคนนะคือไม่ใช่แบบพระของเซียนพระนะ แต่ก็บอกก่อนว่าพระของเซียนพระก็ดูเหมือนกันดูไว้ศึกษาไว้ว่าเขาเล่นหากันยังไงนะ ก็บอกว่าองค์นี้ก็ มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงอยู่ นะครับ เนี่ยเนื้อแบบนี้ความแห้งแบบนี้แล้วก็ความเก่า นะที่ไม่ได้มีการปรุงแต่งไม่ต้องทำให้สกปรกเยอะขึ้นหรือว่า ไปผ่านกรรมวิธีลงสารเคมีอะไรต่างๆเพื่อให้มีความแตกต่างกับ พระชาวบ้านจะได้บอกพระชาวบ้านว่าเก๊พวกเนี้ย เนี่ยคือธรรมชาติธรรมดาเดิมๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอนำเสนอพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะนำพระสมเด็จองค์อื่นมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมานะครับผม แล้วก็ผมก็ได้รับรู้ถึง ความ เป็นกัลยาณมิตร แล้วก็ความหวังดีนะ แล้วก็ บางคนก็เมตตาอยากให้ช่องผมเนี่ย มียอดวิวที่ดีขึ้นนะ ผมก็จะพยายามหา พระสมเด็จที่บ้านเนี่ยเอามาให้ทุกท่านได้ชม แล้วก็ เผื่อบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นพระแบบนี้ นะหรืออาจจะมีที่บ้านก็จะได้รู้สึกว่า เรามีอะไรคล้ายๆกันอยู่นะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชม มีความสุขนะครับ มีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ มีสมความปรารถนา ทุกๆประการนะ แล้วก็ขอให้การงานราบรื่น การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขอให้ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ